สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่3วันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน Ems นะครับแบบลงทะเบียนมีการรับประกันสินค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ นัดรับได้นะครับที่ JJ มอ เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสินค้าเกิน 50,000 บาทเพิ่มที่นัดได้นะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนเพทายเขมรเพทายขนาด 3.85 กะรัตประดับด้วยเพชรเกสรและเพชรเหลี่ยมทั้งหมด 1.39 กะรัตตัวเรือนทองคำ 75-90% ไซส์แหวน 53 น้ำหนักรวม 7.77 กรัมราคา 39,900 บาทครับ วงนี้เป็นแหวนอีกวงนะครับที่พลอยสวยและราคาดีมากนะครับ 39,900 บาทเท่านั้นนะครับเพทายสวยนะครับเพทายให้มาเม็ดค่อนข้างใหญ่นะครับ 3.85 กะรัตนะครับ เพทายนะครับเป็นพลอยที่มีลักษณะพิเศษนะครับเขาจะมีความเล่นไฟมากนะครับน้องๆกับเพชรเลยนะครับ ให้ดูรอบตัวแหวนนะครับสวยงามนะครับเพชรให้มาเยอะนะครับ 1.39 กะรัตนะครับ ก้นพลอยสวยนะครับก้นพลอยไม่แตกนะครับก้นพลอยลึกนะครับ ภายในสวยงามนะครับไม่มีตรงไหนบิดเบี้ยวนะครับ แหวนวงนี้เป็นแหวนอีกวงนะครับที่คุ้มค่ามากนะครับเพชรรวม 1.39 กะรัตนะครับ เพชรประมาณนี้นะครับราคาต่ำๆก็ 24,000 ถึง 26,000 แล้วนะครับและตัวเรือนนะครับยังเป็นทองคำบริสุทธิ์สูงนะครับ 75-90% นะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 80 กลางๆนะครับ ถือเป็นแหวนอีกวงนะครับที่ราคาดีมากนะครับเปอร์เซ็นต์ทองสูงน้ำหนักเยอะเพชรเยอะนะครับพลอยสวยนะครับลองใส่นิ้วดูนะครับ เด่นนะครับว่าเพทายเขาเล่นไฟเยอะมากนะครับ สวยนะครับเล่นไฟทั้งเพชรทั้งพลอยนะครับ วงนี้นะครับไซส์แหวน 53 นะครับสามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับกรณีลดไซส์แหวนเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนเหมือนเดิมนะครับ เป็นแหวนอีกวงนะครับที่ใส่ก็ขึ้นนิ้วนะครับ ก้านแหวนค่อนข้างใหญ่นะครับ น้ำหนักรวม 7.77 กรัมนะครับแหวนวงนี้นะครับเพิ่มลดไซส์แหวนได้นะครับ ทองคำสูงนะครับ 75-90% นะครับให้เทียบขนาดเหรียญ10นะครับพี่ๆจะได้คาดเดาขนาดหน้าแหวนได้ถูกนะครับประมาณนี้นะครับ วงนี้มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับพร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับ พี่ๆใส่เบื่อแล้วอยากขายคืนอยากเปลี่ยนวงใหม่ได้หมดนะครับขอแค่เพชรอยู่ครบพลอยอยู่ครบสินค้าไม่บุบสลายมากเกินไปนะครับ พี่ๆที่อยู่กทมนัดรับนัดชมได้นะครับที่ JJ มอ นะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้นะครับส่ง EMS แบบรับประกันสินค้านะครับมั่นใจได้เลยว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ มารับที่ร้านได้นะครับร้านอยู่แม่กลองนะครับวันเปิดร้านแจ้งต้นคลิปนะครับ วงนี้สามารถมัดจำสินค้าได้นะครับกรณีที่พี่ๆยังไม่พร้อมนะครับเงื่อนไขระยะเวลาพูดคุยตกลงกันได้หมดนะครับ มัดจำวันนี้จ่ายพร้อมอีกทีเดือนหน้าหรือเดือนครึ่งได้หมดนะครับยืดหยุ่นได้หมดนะครับช่วยได้ช่วยหมดเหมือนเดิมนะครับสามารถชุบล้างใหม่ได้หมดนะครับสามารถออกใบเซอร์ได้หมดนะครับทั้งเพชรทั้งพลอยนะครับแต่ขอการันตีเหมือนเดิมนะครับว่าขายได้ของแท้นะครับราคาดีมากนะครับค่าเพชรก็ 20,000 กว่ากันนะครับตัวเรือนทองคำสูงอีกนะครับหากพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างเลยนะครับขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบพระคุณครับ